สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ว วันนี้ไซจะชวนเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะ จะเข้ามาเป็น ความสัมพันธ์ของคุณในครั้งถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ ไพ่ตอบฉันหน่อยว่าเธอซึ่งเป็นสตอรี่หลักกันก่อนเลยนะคะ เป็นไพ่พลังงานข้อความ การทำนายในวันนี้นะคะ ถ้ามีคำพูดไหนที่ไม่ตรงใจนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานลบนะคะ เพื่อนๆก็อย่านำไปคิดมากนะคะ ให้ รับแต่พลังงานบวกนะคะ อยากง้อคืนดีคุยด้วยเหมือนเดิม อยากง้อคืนดีคุยด้วยเหมือนเดิม นะคะ อย่าเพิ่งเข้ามา เขาอยากง้อแต่คุณบอกอย่าเพิ่งเข้ามา คนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือว่า คนที่คุณเคยดิวเก่านะคะ แล้วก็ห่างหายกันไปนานนะคะ ด้วยเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ แต่เขาก็อยากจะเข้ามานะคะ แต่รู้สึกเหมือนคุณราศีมีนนะคะ อาจจะยังไม่พร้อมก็เลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งเข้ามานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพลังงานของคุณราศีมีนกับเขาคนนั้นอาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนี้นะคะเป็นใคร เขาคนนี้คือใคร เขาคนนี้คือใคร Temperance คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีธนูก็ได้นะคะ เป็นคนราศีธนู เขาเป็นคนที่เหมือนแบบ ค่อนข้างเรียกร้องความสนใจเก่งเหมือนกันนะ เป็นคนรั้น เป็นคนที่เอาแต่ใจเหมือนกัน นะคะ ขึ้นมาในพลังงานของเจ้าชายถือดาบ ห้าไม้เท้าเขาเป็นคนรั้นแหละนะคะ มีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นอยู่บ่อยๆ เป็นคนที่รั้น เป็นคนที่ เรียกร้องความสนใจพอสมควร นะคะ The Sun ถ้าไม่ทำตัวเป็นเด็กก็น่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ถ้าไม่ทำตัวเป็นเด็กนะคะ ก็คือคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่เขามีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เยอะนะเพราะฉะนั้นน่ะ มองว่าในเรื่องที่คุณบอกว่าอย่าให้เขาอย่าเพิ่งเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของ ความรั้นความเอาแต่ใจของเขาก็ได้นะคะThe Sun The Moon The Sun The Moon ภายนอกก็ดูเป็นคนรั้นแหละ เป็นคนที่ ขัดแย้งกับคนอื่นเยอะเหมือนกัน แต่ภายในเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ Temperance เนี่ยเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจ อาจจะเพราะว่าทำตัวรั้นๆ ทำตัวให้ดื้อๆเข้าไว้เนาะ พระราชินีถือดาบ เป็นคนที่ปากแข็ง เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจอะ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบใช้คำพูดทำร้ายคนอื่น โดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ช่างนะคะ แต่ว่าจะชอบใช้คำพูดที่ค่อนข้างทำร้ายคนอื่นอยู่เหมือนกัน โอเค The World นะคะ เป็นคนที่ดูดีนะ ภายนอกรูปร่างลักษณะหน้าตานะคะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ แล้วขึ้น The World กับ The Sun มาทั้งคู่ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ คนต่างชาติผมบลอนด์เลยก็ได้นะคะ มาดูที่พลังงานขยายนะ พลังงานขยายของเขานะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ เขามีอะไรซ่อนอยู่ หรือเขาหวังอะไร หกเหรียญ เขาอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณบางอย่างนะคะ The Hierophant ขอขยายหน่อย อัศวินถือไม้เท้า เจ้าชายถือดาบ The Devil สี่ถ้วย มองว่าเขาเนี่ย ไพ่ขยายเนาะ มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรั้นน่ะ มีอะไรเขาจะเก็บไว้ในใจ ไม่ค่อยพูดนะคะ คือถ้าพูดก็คือจะใช้คำพูดที่ทำร้ายไปเลยอะนะคะ เวลาพูดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ เก็บเงียบนะคะ ค่อนข้างเป็นคนขี้หงุดหงิดเหมือนกัน แล้วก็ น่าจะทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆด้วย ได้เดินทางบ่อยๆเนาะ ขี้หงุดหงิดขี้โมโห เป็นคนขี้โมโหเนาะ เป็นคนขี้โมโหแบบออกแนวตบจูบนะคะ ขี้หึง ชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ถ้าได้ คบ นะคะ มองว่า The Hierophant กับ The Devil เขาน่าจะเป็นคนที่ติดตาม กับคุณมานะ ตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ติดตามกันมา มีห่วงโซ่ห่วงกรรมที่ติดตามกันมาอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากคุณนะคะ ได้กลับไป มีความสัมพันธ์ครั้งถัดไปกับเขาอีกเนาะ เพราะว่าเขา ก็จะโผล่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณผลักเขาออกไปนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้ผลักแบบ ตัดบัวยังเหลือใยใช่ไหมคะ คุณไม่ได้ตัดแบบ ขาดจริงๆ ยังให้ความเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่นะคะ พลังงานของ หกดาบ พลังงานของ9ถ้วย เหมือนคุณหนีนะ เหมือนคุณพยายามจะหนีจากความสัมพันธ์นี้อยู่อะ แต่ตัวเขาเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามา เหมือนกัน เพราะ ทำไมถึงหนี โอเค 9ถ้วยกับ3ถ้วย ที่คุณเคยหนีเพราะว่า เขาน่าจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาด้วยนะคะ เรื่องของมือที่3 เพราะฉะนั้นThe Magician คิดว่าคุณน่าจะให้ความเป็นเพื่อนกับเขาจริงๆอะนะคะ หรือคนคนนี้เนาะ ถ้าเขาอยากได้คุณมา ครอบครอง เขาจะใช้เล่ห์กล ดูภายนอกเนี่ยเหมือนเป็นคนดื้อรั้นคนตรงๆเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะพอสมควรนะคะ เยอะพอสมควร The Hangman มันเหมือนไม่สามารถตัดจากเขาได้อะนะคะ ถึงจะไม่ได้คบเป็นแฟนหรือไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้ดิวถึงขั้นนั้นอะแต่ความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณอะน่าจะต้องมีเขาไป อีกสักพักหนึ่งหรือค่อนข้างนานทีเดียว นะคะ ค่อนข้างนานมากๆนะคะ The Hangman 7ไม้เท้า เข้ามาก็น่าจะมีแต่เรื่องที่ให้ทะเลาะกันเนาะ ถ้ามีเรื่องที่3ด้วยความดื้อรั้นด้วยนะคะ 2ไม้เท้า มองว่า มันน่าจะได้เป็นแค่ partner ที่เป็นเพื่อนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อน เพื่อนที่แบบมีอาการหึงหวงอะนะคะ เพื่อนที่คอยหึงหวงนะคะ ก็จะก่อกวนคุณไปเนี่ยสักระยะหนึ่งเลยนะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ชาวราศีมีน ยังไงก็ตามวันนี้ก็จะเป็นการทำนายในพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง เราก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆ ที่มีให้กันทรายขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ